สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของอาจารย์วรภัทร ภู่เจริญอดีตวิศวกรนาซาที่ศึกษาและปฏิบัติตามแนวทางวิทยาศาสตร์จนสุดขอบจักรวาลแต่กลับค้นพบตัวตนและแนวทางแห่งความพ้นทุกข์อยู่ใกล้แค่ปลายจมูกนำมาสู่การปฏิบัติและถ่ายทอดหลักคิดที่อิงหลักแห่งพุทธะเพื่อใช้พัฒนาบุคลากรในองค์กรที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง แต่เรื่องราวของอาจารย์เนี่ยคือบางทีในบางมุมเราก็มองว่าอาจารย์แปลกค่ะอาจารย์ไม่เหมือนคนอื่นนะแล้ว ในสมัยในวัยเด็กเลยเนี่ยในเรื่องราวของอาจารย์ความคิดของอาจารย์ก็ไม่เหมือนใครอ่ะ แล้ว
ผมคิดอย่างนี้
ถ้าเวลามีคนมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์แบบ ประหลาดอ่ะ
เอ้าคนโง่กับคนฉลาดใครเยอะกว่ากันนะ
อืม
คนโง่เยอะกว่าไง
ค่ะ
แล้วถ้าอาจารย์เหมือนพวกเขาก็โง่เลยไง
โง่
แต่ผมเป็นผู้นำนะ อะไรประหลาดประหลาดผมเข้าไปศึกษาก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอผิดก็ถอยกลับมาแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่คนทั่วไปเขารู้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มัน ง่ายไง
มันง่าย
แล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยผมก็ได้ด็อกเตอร์มาแล้ว
อืม
แต่ทางพุทธเนี่ยมันท้าทายเนาะ
อืม
ทำไมผมอ่านหนังสือหลวงปู่ฟั่นนะหลวงปู่ฟั่นท่านเดินในป่าเจอเสือเจอช้างโอ้โหมัน
ค่ะ
มีทูขอบ้างขอบ้างคือมันมีความรู้สึกว่าใช่อ่ะมันรู้สึกว่าใช่หลวงปู่ฟั่นท่านทำได้อ่ะ
อืม อืม ค่ะ
ไอดอลผมคือหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะ
ค่ะ
หลวงปู่ฟั่นอ่ะ
ค่ะ
แล้ววันเกิดท่านกับวันผมเกิดวันคล้ายๆท่านด้วยนะ
ค่ะ
เดือน8ปีกุลผมอ่านดูแล้วเฮ้ย
ค่ะ
นี่ล่ะ
<laughs>
กราบองค์นี้ได้เลยหลวงปู่ฟั่นเนี่ยใช่แน่ๆเลยเดือน 8ปีกุลเนี่ย
อือฮึ
เราต้องคล้ายๆท่านแล้วล่ะนิสัยเนาะ
ค่ะอืม
คุณเหมือนคนอื่นเนี่ยคุณผิดปกติ
ค่ะ
ปลาเป็นกับปลาตายมันไม่เหมือนกันนะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมอันนี้มันปลาเรียนรู้ไง
ค่ะ
มีอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆหมายถึงเรื่องดีๆนะไม่ใช่เรื่องมีสูบยาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่มันดีๆแปลกๆอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ไปเรียนผมก็ไปอยากจะรู้ผมก็ทำจะลาออกจากงานอย่าเพิ่งออกแย่เท้าข้างนึงนะ
อือฮึ ลอง
ไปทำงานอดิเรกก่อน
ค่ะ ค่ะ
จนงานอดิเรกกับงานปัจจุบันรายได้สูสี
น่ะ เราค่อยเปลี่ยนก็ได้ถ้าอยากจะเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนก็จ้างคนมาทำตรงนู้นไม่จ้างคนมาทำตรงนู้น
ไม่เปลี่ยนก็ได้ ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนตรงนี้รุ่นเดียวกันออกหมดแล้วเราใหญ่แน่นอน
อืม
รุ่นเดียวกันเกลียดเจ้านายเราแล้วไปกันหมดแล้วเหลือเรา
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่นะคะอาจารย์
เดี๋ยวนายก็เกษียณพอแกเกษียณนะเราก็ทำตามใจเราได้แล้วผมว่าแล้วแกจะแก่ค้ำฟ้า ใช่ไหม
เราก็แก่ตามนะอาจารย์
ก็ต้องเลือกนายที่มันทิ้งนัก3
อืม
ปี 5 ปีเดี๋ยวพอได้หายใจก่อนเกษียณบ้าง
ค่ะ อาจารย์เท่าที่คุยกับอาจารย์ดูแล้วอาจารย์เหมือนคนที่ไม่เคยทุกข์เลยนะคะ
อุ้ยเคยสิผม ตอนสมัยก่อนไม่รู้จักศาสนาพุทธเนี่ย
ค่ะ
วันสอบวันสุดท้ายของด็อกเตอร์ปริญญาเอกมันยากนะ
ค่ะ
คนอื่นก็สอบข้อเขียนกัน5ตัว4ตัวผมสอบ 7นะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม ผมเครียดจนเข้าโรงพยาบาลนะ ฟุบสลบไปเลย
อือฮึ
เข้าโรงพยาบาลไป 4-5 วันเลื่อนการสอบไป 3 เดือน
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นแหละที่ผมรู้ว่า ไม่ใช่ละ
อือฮึ
ไม่ใช่ละต้องผ่อนคลายละต้องผ่อนคลายผมเริ่มรู้ว่า
อืม
เครียดยิ่งเครียดยิ่งโง่
ค่ะ
ยิ่งตั้งใจยิ่งแย่เหมือนธนูอ่ะถ้าไปกำ ธนูกับกอล์ฟคล้ายๆกันไปกำอุปกรณ์มากๆเนาะ
ค่ะ
ไม่มีทางแม่นเลย
ค่ะ
ปืนกอล์ฟธนูเหมือนกันกำแน่นเสร็จ
ค่ะ
จักรยานก็เหมือนกันคุณกำอย่างเงี้ยคุณ control handle ไม่ได้หรอกต้องผ่อนคลายมันต้องผ่อนคลายมันต้องผ่อนคลาย
อืม ค่ะ มันต้องพริ้วนะคะอาจารย์
ครับผ่อนคลายแต่ว่าไม่ละทิ้ง
อืม ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตั้งใจตายเหมือนลูกอ่ะ
อือฮึ
คุณไปกดดันเขาตั้งข้อแม้นเขาตั้งเป้าว่าเด็กมันก็เหมือนคันธนูอ่ะบีบจนบิดไปหมดเลยอ่ะ ใช่ไหมสุดท้ายก็ไม่แม่นเสียหายทั้งสองฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
แต่เบาๆไม่ละทิ้ง
อืม
ใช้เซนซิ่งให้ความรู้สึก
อืม
เหมือนการเลี้ยงลูกวาดภาพ พู่กันก็เหมือนกันนะ เบาๆสบายๆวาดภาพก็ต้องมีความสุข
ค่ะ ชีวิตก็เหมือนกีฬาป่ะคะอาจารย์
เหมือนกีฬาเหมือนศิลปะ
อืม
เราทิ้งกีฬากับศิลปะ
ค่ะ
ไปบ้าเลือดเป็นวิศวะไปเป็นนิติศาสตร์ จนเขาเรียกรู้ลึกโง่กว้างอ่ะ
ค่ะ
ผิดไปแล้วไม่เป็นไรนะ จบได้ปริญญาทางนี้แล้วไม่เป็นไรมาเรียนซะมาเรียน
อืม
มีศิลปะเป็นมงคล38ด้วยนะ
ค่ะ
มีข้อหนึ่งในมงคล38ของพระพุทธเจ้าคือจงเป็นผู้รู้ศิลปศาสตร์
อืม
เป็นพหูสูตรด้วย
ค่ะ
รู้นู่นรู้นี่เยอะๆสองอย่างพหูสูตรแล้วก็ศิลปะคบบัณฑิตห่างไกลคนพาลฟังธรรมตามกาล
อือฮึ ค่ะ
ทำใจให้เกษม
ค่ะ อืม
ใจโล่งๆขำๆ
อาจารย์คะอย่างบางทีเนี่ยเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยหลายๆคนอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าเนี่ย บางคนเนี่ยไปยากนะในเส้นทางของการปฏิบัติที่จะให้เห็นแสงสว่างจริงๆเนี่ยคือไปยากเพราะว่าไปติดอยู่ตรงที่ว่าเขารู้เยอะเขาเก่งในทฤษฎีเยอะทำให้มันไปติดน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ถูกต้อง ก็ด็อกเตอร์บรรลุธรรมน้อยกว่าป.4
อืม
อ่ะ
ค่ะ
เพราะศาสนาพุทธอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่สมองไงแต่พวกเรียนสูงๆเนี่ยมันไปฝึกสมอง
ค่ะ ค่ะ
ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาที่คิดไง
อืม
มันเป็นศาสนาไม่คิด เป็นศาสนาที่ใช้ใจใช้ร่างกายเนาะแต่เราฝึกมาให้คิด
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยมี MP3 MP4 เสียงของหลวงปู่หลวงพ่อฟังทั้งวันเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีทางเข้าใจธรรมะ มันอยู่ที่นี่ อยู่ที่ใจ
อืม
แล้วคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย คนแบบนี้ก็จะขี้เกียจเพราะนั้นสมาธิก็จะหลับง่วง ใช่ไหมฮะมันก็ท้อแท้ไปหมดแล้วก็ยิ่งคิด
ค่ะ อืม
ยิ่งคิดเป็นทุกข์ก็เอาความคิดลดทุกข์
อือฮึ
เอาความคิดไปลดทุกข์มันก็ยิ่งทุกข์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าในสมองเราเนี่ยมันเหมือน
ค่ะ
หน่วยความจำอ่ะ
ค่ะ
มันจำแต่เรื่องขยะขยะมาแล้วเอาขยะไปแก้ปัญหาขยะ
ค่ะ อืม
มันไม่ได้นะ ปัญหาขยะไปแก้ขยะไม่ได้
อือฮึ
ใช่ไหมมันต้องออกจากปัญหานั้นก่อนออกมาอยู่ตรงนี้
อืม
เหมือนเล่นหมากรุกอ่ะคนเล่นจะไม่เก่งคนดูเก่งกว่า มวยไทยเห็นไหมที่ชกกันอ่ะ
ค่ะ
ลุงแก่ๆข้างล่างอ่ะเข้าใจมากกว่านักมวย จะขึ้นไปต่อยตายนะแต่ว่า
อืม
ลุงที่เชียร์อยู่ข้างสนามอ่ะเก่งๆทั้งนั้นเลยพวกเนี้ย
<laughs> ค่ะ
เพราะเขาออกจากเหตุการณ์มาดูข้างนอกไง
ค่ะ
ผู้สังเกตจะเข้าใจปัญหามากกว่า
อืม
อย่างผมว่าชีพที่ปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นทั้งองค์กรชัดกว่าไงแต่ให้ผมไปนั่งตำแหน่งท่านประธานหรือ CEO นะผมก็ทำเจ๊งทั้งองค์กร
อือ ฮึ ค่ะ
เพราะพอไปนั่งตรงนั้นปั๊บมันไม่เห็น
ค่ะ
นั้นผู้บริหารส่วนใหญ่ก็ต้องมีที่ปรึกษาที่เป็นช่างสังเกตแบบเนี้ย
อืม อือฮึ
ช่วยดูมองมุมที่เขานึกไม่ถึงอ่ะ
อืม
ถูกไหมก็คอยดูให้
ค่ะ อืม
เป็นผู้สังเกตและจิตเราไม่ร่วมไงเราเป็นกลางนะ
ค่ะ
เราไม่ใช่ไปหลงรักคนนี้หรือคนนี้เป็นเมียน้อยหรือโปรโมทอย่างเงี้ยไม่ใช่เราคนกลางไงใช่ไหมมันก็มองโจทย์ได้ดีกว่า
อืม <laughs> อืม
ไม่มีอคติไม่มีลำเอียง
อือฮึ อืม
นะปฏิบัติธรรมก็ต้องมีหลวงปู่หลวงพ่อเป็นครูบาอาจารย์ที่ชัดๆนะ
อือฮึ
เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกันยิงธนูก็เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าไปยิงด้วยกันอย่างนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยไม่จำเป็นต้องยิงเก่งนะคุณเปิ้ลไม่ต้องเก่งนะแต่สามารถแนะนำอาจารย์ได้แปลกมากครับเพราะเขาไม่ได้ดูที่เป้า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาดูที่กระบวนการดูที่จิตใจ
<chuckles>
ที่เชียร์กีฬาบอกใจเย็นใจเย็น ใช่ไหมที่แบ่งกีฬาสี เพื่อบ้านเมืองฆ่ากันใหญ่เลยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
อืม
ผิดแล้ว
อือฮึ
ผิดแล้วไม่เข้าใจแล้ว
อืม
ใช่ไหม เราเล่นกีฬาน้อยใจก็เลยแคบ
อือฮึ
แล้วถึงเล่นกีฬาถ้าไม่มีครูดีก็ฝึกกีฬาใจแคบ
ค่ะ
เตะฟุตบอลไทยใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเตะก้านคอนักกีฬาต่างชาติเฉยเลย
ค่ะ ค่ะ
บอลแพ้คนไม่แพ้
ค่ะ
ซึ่งมันผิดน่ะ
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่อ่ะแพ้ก็แพ้ ญี่ปุ่นเมื่อก่อนเขาเตะบอลกับไทยเขาก็แพ้เรา นะแต่เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็กลับไปทบทวน
อือฮึ
กระบวนท่าเหมือนยิงธนูอ่ะแพ้ชนะคือเป้า
ค่ะ
ภายนอก
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็กลับไปแก้เป้าภายในสุดท้ายฟุตบอลเขาก็พัฒนาขึ้นมาคนเกาหลีก็เหมือนกัน
อือฮึ อืม
คนเกาหลีเขามองข้างใน ใช่ไหมไอ้แพ้ชนะฟุตบอลมาอีกเรื่องนึงแต่ปรับปรุงข้างในสินะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็น psychology หรือจิตวิทยา in sport psychology เนี่ยเขาก็ปรับจิตวิทยาข้างในก่อน
อือฮึ
แต่ไทยไม่เรียนจิตวิทยา
อือฮึ
กลายเป็นว่าใครคะแนนต่ำสุดเข้าจิตวิทยา
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่จิตวิทยาเป็นคณะที่สุดยอดแล้ว
อืม
แต่เราไม่เข้าใจ
อือฮึ มันต้องเรียนรู้เรื่องของการให้อภัยให้มากกว่านี้ด้วยนะอาจารย์
ใช่ให้อภัยเรื่องของวิธีคิดเรื่องของการมีแต่กดไลค์ไม่มี
ค่ะ อืม
dislike
<laughs>
เคยเล่น Facebook ไหม เอาถ้าคุณไป dislike ชาวบ้านมากๆนะใจคุณขุ่นมัวนะ
ค่ะ
คุณหัดไลค์คนอื่นไลค์ไปสักพักเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโลกนี้มันสวยงามขึ้นพอโลกนี้มันสวยงามขึ้นจิตใจมันโล่งโปร่งสบายปัญญามัน
อืม อืม
ออกมาเหมือนท่อน้ำตันๆน่ะ
อือฮึ ค่ะ
คุณไป dislike บ่อยๆท่อมันตันนะ ไลค์บ่อยๆมันก็จะทะลวง
อือฮึ
พอทะลวงได้ปั๊บคราวนี้ไม่มีไลค์ไม่มี dislike
ค่ะ
เป็นกลางนี่คือธรรมะ
ค่ะ
ทางสายกลางอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ภายนอก
อือฮึ
ทางสายกลางอยู่ที่ใจเราเป็นกลาง
ค่ะ อืม
บริษัทฝรั่งสมัยก่อนนะสมัยก่อนก็จะให้พนักงานในบริษัทเกลียดกันให้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แตกแยกปกครองง่าย
อืม
แล้วก็ไม่อบรมเรื่องจิตใจอบรมแต่วิชาการเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
โง่โง่ปกครองง่าย
อืม
เล่นกันแบบเนี้ย
ค่ะ
จนประเทศไทยจะเข้า AEC อยู่แล้ว
ค่ะ
จะไปรอดได้ยังไงเนี่ยยังมองไม่ออกเลยใจเรายังไม่สูงอ่ะ
อืม เพราะในองค์กรก็ยังแตกกันอยู่ด้วย
พวกไม่เข้าใจเรื่องใจไง พระมหากษัตริย์องค์สำคัญสำคัญก็เข้าวัดกันทั้งนั้นน่ะ CEO ไทยไม่เข้าวัดอ่ะ
ค่ะ อืม
ปัญหาอยู่ที่ CEO ประเทศเนี้ย
ค่ะ
ลูกน้องไม่มีปัญหาหรอก
อือฮะ
แต่ผมก็สอนลูกน้องว่าอย่าเกลียดเจ้านาย
ค่ะ
อย่าเกลียดเจ้านาย วันใดคุณเกลียดเจ้านายคุณลาออกเถอะ
อือฮึ
คุณต้องดูแลเจ้านายคุณเจ้านายคนเดียวเรา300กว่าคน10,000กว่าคนเลี้ยงท่านไม่ได้หรือไง เจ้านายโง่ๆเรา300คนอบรมท่าน
อ่ะ โอ้
อบรมท่านใช่ว่าสอนท่าน เมตตาธรรมต้องมีตลอดใจต้องกว้าง
อืม แล้วมันเห็นการเปลี่ยนแปลงในองค์กรนั้นไหมอาจารย์
เยอะครับโหเปลี่ยนเยอะครับ
ค่ะ
บริษัทที่ผมไปช่วยก็ยอดขายก็เพิ่มกัน
ค่ะ
โกอินเตอร์แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่หากินเมืองไทยแล้วเขาเปิดเมืองนอกไปอะไรกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
โลกทั้งใบเป็นของคนไทยทั้งหมด
อือฮึ
มานั่งกัดกันเองในประเทศทำไมเรามองไปข้างนอกมองไปข้าง
ต้องเอาอาจารย์มาให้สติบ่อยๆค่ะอย่างนี้
มองโกอินเตอร์แล้ว
อืม อืม โอ้อาจารย์แต่ว่าถ้าจะพูดถึงองค์รวมของประเทศเรา มันก็ต้องแก้ตั้งแต่พื้นฐานนี่มันจะยังไงคะอาจารย์
ยังไงเนี่ย จุดไฟดีกว่าด่าความมืด
อืม
ตอนนี้มันมืดทั้งประเทศ
ค่ะ
ไปด่าเขาเขาคงฆ่าเรานะ เราก็ทำอะไรดีๆของเราเล็กๆทำสถานีดีๆสักช่องหนึ่งนะไปทำเกษตรพอเพียงให้คนเขาดู
ค่ะ อืม
อย่างเขาก็ทำกันอยู่ตอนนี้นะ
ค่ะ
เราทำของเราไป ทำดีๆของเราไปเดี๋ยวคนเขามาเห็นของเราเขาก็เอาไปทำต่อเอง
อืมอืม
คนชั่วๆรอบตัวเรา คือครูเราทั้งสิ้น
ค่ะ
ต้องกราบเขา ถ้าไม่มีพวกเขาเขาเป็นครูเราเขาทำหน้าที่ของเขา
เขาเป็นครูเหรอคะอาจารย์ อืม
ถ้าไม่มีคนชั่วลงมาเกิดในโลกนี้นะ นี่หรือเราจะเข้าใจธรรมะ
ค่ะ
นั้นเราก็ต้องกตัญญูต่อคนชั่ว ขอบใจที่ลงนรกเพื่อให้เราเห็นตรงนี้ขอบใจขอบใจใครดีใครชั่วช่างเขา
ค่ะ
ใจเราอะ
ค่ะ ค่ะ
ร่มเย็นเขาพอ
อาจารย์คะจากที่อาจารย์เองได้เข้าไปสัมผัสในหลายๆองค์กรเนี่ยอะไรคือปัญหาของ แต่ละองค์กรในการพัฒนาที่มันทำให้มันพัฒนาแล้วมันไม่ไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จเนี่ย
บอร์ดบริหารมีปัญหา
ค่ะ
บอร์ดใจไม่กว้าง
ค่ะ
บางที CEO ใจกว้างนะ
ค่ะ
ประเทศไทยก็แปลกอย่างนะ
อือฮึ
บอร์ดกลายเป็นคนแก่
ค่ะ
คนแก่กับคนที่ อยากได้ตังค์อ่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดองค์กรใดบอร์ดเป็นคนที่รักแผ่นดิน บอร์ดจิตอาสาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สั่ง CEO ง่ายๆนะหรือบอร์ดใจกว้างฟัง CEO เขาพูดบ้างเป็น
ค่ะ
CEO ก็เหนื่อยนะ
อืม
โอเคไหมถ้าเกิดบอร์ดใจกว้างนะประเทศไทยไปได้
ค่ะ
บอร์ดแล้วไม่ได้แก่ๆ แล้วก็หัวเก่าๆก็เสร็จเลย
อืม
มีแต่คนที่มาถือหุ้นว่าจะเอากำไรกับบริษัทเนี่ย
ค่ะ
มันกลไกนี้มันผิดไง
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดองค์กรที่บอร์ดใจกว้างๆ CEO ใจกว้างๆได้แล้วผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมจะเลือก ผมเลือกนะเห็นอย่างนี้นะแต่เลือกนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าองค์กรมาจ้างผมง่ายๆนะ
ค่ะ
ผมต้องดูก่อนว่า เอาจริงหรือเปล่าโอ
ใคร อืม้
CEO เขาเป็นคนเอาจริงหรือเปล่าเขาเข้าใจหยินหยางหรือเปล่า งานก็งานใจก็ใจผสมผสานเนี่ยเขาเข้าไปช่วย
อือฮึ ค่ะ อืม
ลูกน้องไม่มีปัญหา ง่ายลูกน้องเนี่ยหมู
ค่ะ
สั่งทำก็ทำเต็มใจไม่เต็มใจพวกมันก็ทำ
อือฮึ อย่างนั้นการเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนได้ให้มันดีหรือเปล่าก็คือเปลี่ยนที่ผู้บริหารเนี่ยยากกว่า
<laughs> อยู่ที่ผู้บริหารคนเดียวเลย ครับ ครับที่ผู้บริหารบางคนก็นิสัยไม่ดีมาบอกผมว่า
ค่ะ
อาจารย์ทำไมมาโทษผมอ่ะลูกน้องแม่งก็ไม่ดีก็ได้
เออ
ผมก็นึกในใจก็เนี่ยไอ้คิดแบบนี้แหละ
อืม
ก็โทษลูกน้องอยู่ที่คุณ
ค่ะ ค่ะ
เขาจ้างคุณมาสั่งคนมาสอนคนแต่คุณในหัวมีแต่เงิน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 
อือฮึ อืม
คุณหลอกคนมาทำงานกินเงินเดือนกับคุณ
ค่ะ
คุณไม่เคยดูแลเขาเลย แล้วในโลกอนาคตบริษัทสมัยใหม่อ่ะเขาใช้วิถีพุทธกันมากขึ้นฝรั่งก็มองวิถีพุทธ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เมตตาธรรมปกครององค์กรในยุโรปเริ่มมีต่างชาติเริ่มมี
อือฮึ อืม
สุดท้าย CEO ไทยยังโหดเหี้ยมอยู่เลย
ค่ะ
ตายรู้ลึกโง่กว้าง
อืม
รู้ทางโลกโง่ทางธรรม
อือฮึ
เก่งทางโลกโง่ทางธรรมก็ตายหมดอ่ะ CEO ไทยอ่ะ
อือฮึ
แล้วดื้อ
อืม
โทษลูกน้องโทษคนอื่นเนี่ยฟังวันนี้ก็โทษผมอีกเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมคือโทษคนไปหมดเลยอ่ะ
อืม ทุกข์เท่านั้นที่ทำให้เห็นธรรม ในวันที่ทุกข์จากความเจ็บปวดทางกายอาจารย์วรภัทรจึงเรียนรู้โลกและเรียนรู้ธรรมไปพร้อมๆกันในช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
อย่าคิดมาก ทุกข์เพราะความคิดสุขก็เพราะความคิดร่างกายเจ็บป่วยบาดเจ็บก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสและความเจ็บปวดของร่างกายมาสร้างกำลังสติสร้างตัวรู้ที่บริเวณเจ็บนั้นแล้วสิ้นคิด
ทำไมทำธุรกิจข้ามจังหวัดต้องเจอข้อจำกัดด้วยฮะ
ฝากถอนเงินข้ามเขต ใครเขาก็เสียทั้งนั้นแหละครับ
แล้วพอได้เช็คมาจากที่ไหน คุณต้องเอาเช็คไปเข้าสาขาที่เปิดบัญชีไว้ กว่าจะได้เงินก็นานนะครับ หรือไม่ก็ต้องไปเปิดบัญชีหลายจังหวัดไว้รองรับ ถึงเวลาไร้เส้นแบ่งเขตธุรกรรม สู่โลกใหม่ในการทำธุรกิจ
เพราะคุณคือลูกค้า GMB One Bank One Account ใช้สาขาไหนของ GMB ก็เหมือนกันครับ
บัญชีธุรกิจ TMB One Bank One Account ฝากถอนโอน หรือฝากเช็คข้ามเขตด้วยบัญชีเดียวไม่มีค่าธรรมเนียม
All New Mitsubishi Pajero Sport มิติใหม่ของไลฟ์สไตล์ มอบความบันเทิงเต็มรูปแบบ ตอบชีวิตทุกสไตล์ All New Pajero Sport All on Demand.
ทุกสัปดาห์เจ้าหน้าที่มูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบทโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์จะลงพื้นที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อนำเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นและอุปกรณ์การเรียนมาให้กับน้องๆในโครงการครอบครัวอุปการะเป็นกิจกรรมที่มูลนิธิทำมาอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาดเป็นเวลากว่า 8 ปีตั้งแต่เริ่มโครงการเมื่อ 15 มกราคม 2545 โครงการครอบครัวอุปการะของมูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบทโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นตัวอย่างหนึ่งของนโยบายที่เปิดกว้างให้ทุกกิจการในเครือ CP ร่วมเป็นพลังอันแข็งแกร่งสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมในพื้นที่ต่างๆได้ตลอดเวลาเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ธรรมะที่มันเกี่ยวข้องอย่างอาจารย์เองเนี่ย อาจารย์เองก็ป่วยเป็นกระดูกเปราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไง
ธรรมะเข้ามาช่วย
โอ้โหช่วยดิ
เรื่องของร่างกายของเรา
กายเจ็บใจไม่เจ็บ
ที่มัน ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนเจ็บป่วยเนี่ยสติอยู่ที่กายเยอะนะสมมติคุณเปิ้ลเจ็บหลังนะ
ค่ะ ค่ะ
รับรอง สติอยู่กลางหลังจะคิดเรื่องที่หลังอย่างเดียวเลยจะไม่ค่อยฟุ้งซ่าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเจ็บหลังแล้วไม่พอดันคิดมากนะ
ค่ะ
ป่วยสองที่เลย
อืม
อย่าคิดมาก ทุกข์เพราะความคิดสุขก็เพราะความคิดร่างกายเจ็บป่วยบาดเจ็บก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเอาความเจ็บปวดของร่างกายมาสร้างกำลังสติสร้างตัวรู้ที่บริเวณเจ็บนั้นแล้วสิ้นคิด
อือหือ อือหือ อืม อือหือ
เราเสียเงินให้หมอ หมอเป็นคนคิดหมอปวดหัวเรื่องร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้จบหมอ
ค่ะ
ไปคิดแทนหมอทำไม
ค่ะ อืม
<laughs> นะ
อืม
อาชีพใครอาชีพมัน เนาะ
แต่เวลาเราเจ็บแล้วเราสามารถอยู่กับความเจ็บนิ่งๆได้ไงคืออาจารย์ก็วาง
ก็ดูลมหายใจ
ทุกอย่างดูลมหายใจ
ตอนผมไม่สบายนะ
ค่ะ
ผมก็ใช้โทษนะฝ่าเท้าผมนะ
ค่ะ
ผมก็พุทโธพุทโธอยู่บนเตียงอ่ะ ผมขยับตัวไม่ได้ผมพุทโธพุทโธ
ขยับ
นิ้วก็ได้พุทโธ
อืม ตอนนั้นอาการอาจารย์หนักขนาดไหนคะ
เปลือกถึงเนี่ย
อ๋อ
แขนสองข้างก็ไม่มีนะ
ค่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นอาการยังไงคะกระดูกเปราะแล้วมัน
ครับกระดูกมันเปราะมันแตก
แตก
หักสองครั้ง
อือหือ
ครั้งแรกมือใช้ได้
ค่ะ
ครั้งที่สองมือและนิ้วแข็งไปเลยห้อยเป็นเศษเนื้ออย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรเลยขำๆกฎแห่งกรรมมีไว้เอามาฝึก
อ๋อ ค่ะ
กฎแห่งกรรมไม่ได้มีไว้ชดใช้นะ
ค่ะ
กฎแห่งกรรมคือแบบฝึกหัดทำให้เราพ้นทุกข์
อืม อืมตอนป่วยกับทำให้เราได้เห็นสิ่งนี้มากขึ้น
โอ้เห็นสัจธรรมหลวงพ่อกล้วยช่วยเยอะท่านโทรมาบอกเลยสิ้นคิด
ค่ะ ค่ะ
ยกร่างกายให้หมอคิดแทนหมอทำไม
ค่ะ
หลวงพ่อกล้วยท่านสอนอย่างนั้นเลย
อืมคำว่าสิ้นคิด
สวิตช์ สวิตช์หรือเปลี่ยน
ค่ะ
ก่อนคิด ประเมินใจก่อน
ค่ะ
ใจโล่งโปร่งสบายค่อยคิด
อือหือ
ถ้าใจไม่โล่งสิ้นคิด
อืม
ทำใจให้สบายก่อน ทำใจให้สบายแล้วก็คิด ถ้าใจไม่สบายความคิดที่ปล่อยไปอาจารย์พุทธทาสเรียกว่าเฉโก อย่าปล่อยเฉโก คำว่าสิ้นคิดคือสิ้นคิดวงเล็บเฉโก
อืม
ใช่ไหม ก่อนจะกด dislike ใครหายใจลึกๆก่อน เราเห็นทุกมุมหรือยัง
อืม
เรามองทุกด้านหรือยัง เหรียญมี20ด้าน100ด้าน
ค่ะ
เหรียญไม่ได้มี2ด้านนะ
ค่ะ
อาจารย์บอกเหรียญมีด้านบนด้านล่างด้านข้างตั้งหลายมุมใช่ไหมเรามองครบหรือยังแล้วเรามีหน้าที่พิพากษาคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะ
เรามีหน้าที่ตัดสินคนอื่นหรือเปล่า
อืม อือหือ
เราไม่ใช่ผู้พิพากษา
อืม
เราก็ดูก็ต่อไป
อือหือ
กดไลค์พอเขาทำดีรีบชม
ค่ะ
นะทำไม่ดีก็ดูต่อไป ดูตัวเรานะ
อืมค่ะ
พอตัวเราดีแล้วเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คือมันจะเหนี่ยวนำคนข้างๆดีไปด้วย จริงๆ
อืมอาจารย์มันเป็นเรื่องของพลังงานจริงไหมคะ หมายถึงว่าถ้าเราคิดในสิ่งดีๆพูดในสิ่งดีๆจะเป็นพลังงานที่ดี
เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้ นกปีกเหมือนกันจะบินด้วยกันนกขนเหมือนกันจะบินด้วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้ขอถามนิดหนึ่งว่าไอตอนที่อาจารย์ให้เด็กทำข้อสอบอะหนูสงสัยมากเลย
จงออกข้อสอบเองพร้อมเฉลย
จงออกข้อสอบเองพร้อมเฉลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ ทำไมไม่เหมือนอาจารย์ท่านอื่นนะคะแล้วอย่างนี้
ไอ้ท่องจำอ่ะจบไปทำงานก็ตายดิ
เหรอ
คือในโลกอนาคตหรือในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยไม่ค่อยประดิษฐ์อะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะวิศวะมันท่องจำแก้โจทย์ไปตามที่เขามีมา
ค่ะ
ข้อสอบเก่าของรุ่นพี่30 ปีพวกมันทำได้หมดอ่ะ
ค่ะ
ผมก็นั่งมองว่าไม่ใช่ ต้องให้เขาขัดหาโจทย์เอง
อือฮึ
คิดโจทย์เองประดิษฐ์นวัตกรรมประเทศไทยถึงจะไปได้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เราเปิดโรงงานมาเยอะแยะเลยผลิตนู่นผลิตนี่ซื้อโน้ตฮาวเขาหมด
ค่ะ อืม
น้ำเสียควันพิษเต็มประเทศ ไม่ได้อะไรไร่นาถูกทำลายเป็นโรงงานไม่ใช่
ค่ะ อือฮึ อืม
คนไทยเป็นสุดยอดนวัตกรรม
ค่ะ
เรื่องแพทย์ทางเลือกเรื่องเกษตรคนไทยยอดฝีมือ
ค่ะ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นผู้วิศวะเนี่ยรู้ลึกโง่กว้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซื้ออย่างเดียวเนี่ยมันต้องฝึกให้เขาคิดเป็น
ค่ะ
เพราะการ
อืม
จงออกข้อสอบเองพร้อมเฉลยเป็นการทดสอบว่า
ความคิดของคุณ
ใช่แล้วผมบอกล่วงหน้าไป3 เดือนแล้วว่าข้อสอบจะเป็นแบบเนี้ย
ให้เขาเตรียมเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ทุกคนทำไม่ได้ฮะเพราะเขาสไตล์เด็กกวดวิชา
ค่ะ เขาก็จะเป็นตาม
เด็กกวดวิชา
ทฤษฎีใช่ไหมอาจารย์
เขาเป็นลูกอีแร้งรอของตายเท่านั้นมาใส่ปาก
อืม
แล้วผู้ใหญ่ก็ใจแคบพอเด็กคิดอะไรทีก็
อืม
ตบเปี้ยง
อือหือ
ผู้ใหญ่ไทยใจแคบเนาะ
ค่ะ
ปรับตัวนิดนึงนะ คราวหน้าจะมีวันผู้ใหญ่แล้ววันเด็กมีแล้วใช่ไหมขอวันผู้ใหญ่วัน
วันผู้ใหญ่นี้จะให้เด็กมาทำอะไรหรือให้ผู้ใหญ่สารภาพคะ
ให้เด็กมาเปิดให้ผู้ใหญ่สารภาพว่าผิดอะไรไปบ้าง
ค่ะจากอาจารย์แล้วหลายคนก็อยากจะมีวิธีการปฏิบัติตัวที่เหมือนกับว่าเนี่ยอย่างที่อาจารย์แนะนำไปเนี่ยว่ามันควรจะเริ่มต้นจากการดูที่
สมมติเรามีทุกข์เริ่มจากไหนใช่ไหม
จิตของเราก่อน
ผมเชื่อในเรื่องมงคล38นะ
ค่ะ
ผมว่างานแรกเลยห่างไกลคนพาลก่อน
อืม
พอคุณมีทุกข์ก็คุณไปปรึกษาใคร คุณไปหาบัณฑิตหรือไปหาเพื่อน คุณคบเพื่อนกลุ่มหนึ่งมา10
อืม
ปีชีวิตคุณยังเป็นประมาณนี้อยู่เลยยังปรึกษาไอ้พวกนี้อยู่ทำไมเนี่ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคุณก็ไปปรึกษาคนที่เขาจิตใจสูงกว่าเห็นโลกกว้างกว่าสิ
ค่ะ อือหือ
ใช่ไหมพระนเรศวรน่ะเวลาพม่ายกทัพมาตีอ่ะกรุงศรีอยุธยามีทหารน้อยกว่าพระองค์ท่านไปไหนพระองค์ดำท่านก็ไปหาใคร
ค่ะ ค่ะ
หาพระมหาเถรคันฉ่อง
ค่ะ
คือคนไทยทอดทิ้งครูบาอาจารย์ฮะ
อืม
เพราะเราไปหลงว่าอ่านเองและฉลาด
ค่ะ
ไม่ใช่เราดูถูกคนแก่ เราดูถูกผู้เฒ่าที่เขารู้กว่าเราไม่ปรึกษาบัณฑิต
อืม
บัณฑิตอาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้นะแต่ว่าเราไม่เคารพคนอื่นนะไม่ไปปรึกษาน่ะ
อืม ค่ะ อืม
สุดท้ายเราเชื่อใครเราเชื่อที่ปรึกษาต่างชาติ
ค่ะ
แล้วเขาจะจริงใจกับคุณยังไงที่ปรึกษาต่างชาติอ่ะ
ค่ะ ความคิดนอกกรอบถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาในทุกๆด้านนะคะหากเป็นความคิดที่สร้างสรรค์และไม่หยุดนิ่งอย่างเช่นอาจารย์วรภัทร ภู่เจริญค่ะผู้ผ่านประสบการณ์ทั้งการเป็นนักวิทยาศาสตร์และการศึกษาด้านจิตวิญญาณแห่งพุทธะท่านสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและอย่างถ่ายทอดไปยังผู้อื่นและองค์กรต่างๆได้นำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนสมกับเป็นสาระอย่างรูปธรรมสาระของโลกและสาระแห่งพุทธะอย่างแท้จริงค่ะ รายการคนต้นแบบหมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันพัชชานิลังโสและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กันไม่ได้อะ มันเชิงเดี่ยวไม่ได้
ค่ะ
คนนี้จริตนี้อย่างเช่นคนขี้โมโหนะ ขี้โมโหมาวาดภาพ ต้องให้วาด
ค่ะ
แล้วเขาจะนิ่งลง คนใจร้อนยิงธนู คนหยาบหยาบยิงธนู
อืม
คนฟุ้งซ่านนั่งสมาธินิ่งๆ
อืม
เห็นไหมฮะ คนที่ติดสุขติดสบายธุดงค์เดี๋ยวผมพาธุดงค์เดินป่า
อืม